I like it here. I don't know why it doesn't record sometimes. So we're out here. Okay. That.
สวัสดีค่ะ มิงกลาบา ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือกิฟกับแฟนกำลังจะไป Avenger right Avenger
Adventure.
ไปทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็ไปดูพระที่เอ้ยพิธีอะไรนะ <laughs> เขาพูดภาษา I don't know how to say in Thai right now.
You can't speak Thai?
พิธี oh, I don't know Thai. Museum. I <laughs> don't know in Thai anymore.
How do you
I know what it is, but the people that they talk understand that. เดี๋ยวจะไปดูhistory เกี่ยวกับอะไรนะ สงครามเวียดนามนะคะ แล้วก็ไปหลาย ๆ ที่เลยค่ะ เดี๋ยวไปเดินตลาดด้วย You're gonna turn, show them. You're gonna turn right. Chut, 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 like this. But if you push, it's shut. It's closed like this.
ซ้าย ขวา
Left side, yeah, ซ้ายขวา shut. Okay.
ใช่
This one is Bobby beep.
Hi. Hi, puppy.
You go.
<laughs>
Okay, we go.
Uh-oh.
<laughs> โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เรา กำลังไป
Wrong way. Wrong way, honey.
Not wrong. Really?
It is, yeah.
But you turn back. Turn
No, go back.
back. But be careful. Turn your right.
Got it.
<laughs> กิฟเสียวตูดไปหมดแล้วนะ ฝรั่งขับเนี่ย Shut it. Beep beep beep. That one. Shut it.
Where's the horn?
Shut it, right?
Yeah, where's the horn?
The horn.
Oh,
Ah.
yeah.
<laughs>
Really don't
Jesus.
run off
<laughs> Be careful. โอ้ยกิฟหายใจไม่ทั่วท้องนะทุกคน กิฟหายใจไม่ทั่วท้องเลยอะ <laughs> ฝรั่งขับมอเตอร์ไซค์อะ
This mirror on the left is good. I don't like the mirror on the right.
And then you see which way we go,
Go right, right.
right? Roundabout. This is the roundabout. นี่นะคะทุกคน เราอยู่ตรงนี้นะคะ
War remnants.
Yeah.
Remnants is meaning what's left over. A remnant is something that's left over.
It's like a helicopter, something like that, left over.
Mm-hmm.
อ๋
So that's what this is.
อ ชื่อที่นี่นะคะ ชื่อ War Remnant คือมันหมายถึงแบบที่ของที่มันเหลือค่ะ สิ่งของที่เหลือจากการสู้รบกันนะคะ ก็คือมีพวกเป็นเครื่องยนต์ เครื่องจักรเครื่องยนต์ พวก เฮลิคอปเตอร์อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือ remnants มามามา Say hello to
One adult, one child. <laughs> Kidding. How much? 80?
<laughs> ดิเซนอันนี้
Okay.
คนละ 40,000นะคะ คนละ40,000นะ นี่นะคะ อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์เล็กๆนะคะ US Air Force นะ โอ้ข้างใน พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ อ๋อ ใช่ พิพิธภัณฑ์หรือเปล่า เขาเรียกภาษาไทย ไม่แน่ใจ โอเค เรามาด้านในแล้วนะ ดูแล้วเศร้านะคะทุกคน อันนี้คือระเบิดฝังใต้ดินนะคะ ระเบิดฝังใต้ดิน แล้วก็จะมีพวกปืนนะคะ เห็นแล้วเศร้าอ่ะ รู้สึกขนลุกไปลุกมานะ What is this? Is a gun too? นี่ก็ปืนใหญ่นะ ปืนใหญ่ Maybe use two hand, right? อ๋อ ปืนที่ใช้สองมือสองข้างนะคะ
Yep. Some of the soldiers have little cameras too, but there was a soldier, that's all his job was.
I need to take a picture of something that
นี่นะคะ อันนี้ก็คือ Toxic Chemical นะคะ ทางสหรัฐเขาพ่นลงมานะคะ ตอนสงครามเวียดนามเนาะ ก็ดูแล้วก็หดหู่ใจนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่กิฟเอาถ่ายอัดวิดีโอมาให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่ากิฟไม่ได้ลงทุกอย่างนะคะ มันสะเทือนใจมากๆเลยค่ะ ลงแค่บางส่วนนะคะ ก็เด็กที่เกิดมาก็ไม่สมบูรณ์เนาะ ไม่ครบ 32 นะ
นี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่ตลาดนี้นะคะ ทุกคนมันจะมีของกินของขายเยอะแยะเลยนะคะ คล้ายๆที่ไทยก็คล้ายๆไอ้ตลาด MBK แถวๆนั้นนะคะ มาบุญครองอะไรแถวนั้นนะ เพราะของขายเยอะมาก แล้วก็มีพวกโทรศัพท์ของกงของก๊อปเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ถ้าไปที่นี่ก็ระวังราคาแน่นอนนะคะทุกคน เพราะว่าเช็คราคาดีๆนะ เพราะว่าคนที่นี่ก็คล้ายๆคนทุกที่นั่นแหละ ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเขาก็จะฉวยโอกาสมีคนที่ดีและไม่ดีนะคะทุกคน
เดี๋ยวไปหาของกินนะคะ อู้ทัวร์ ของกินเยอะมาก เขาขาวกันทั้งหมดเลยอ่ะ คนเขา จะขาวๆ อู้ ว้าว อู้ อันนี้คือ อันนี้ durian. I want to try our Vietnamese durian right there. อยากกินทุเรียนอ่ะ อยากกินทุเรียน Vietnamese durian right there.
Yeah.
Của gì em? Yes.
Hey, what you want to drink?
Oh.
Okay, sit down. Sit here one.
อุ้ยชิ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 
Okay, what do we get?
โอเค
Bốn chè Thái, một.
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวกิฟจะลองกิน ลองซื้อทุเรียนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะ ซื้อตรงไหน ทุเรียน เดี๋ยวจะลองซื้อทุเรียน I don't know, this one is different one, this one different one, this one jackfruit.
Different. Oh, that's jackfruit.
Oh, this thing.
Durian?
Durian. No, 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 no. Beautiful. This soft. I like hard.
Hot.
Hard. Ah, okay. This one. How much? 200? 250.
250? No.
$10?
No, no, no.
Really?
You have to bargain with them. You say you have to bargain.
Really?
Yeah, you have to.
250?
No, no, no.
No. In Thailand, no.
Yeah. We got a juice. It's not. That's not 250.
<laughs>
We just go somewhere else and get it.
Okay, we go look over there. Asking over there.
Our drink. No, we have drink. Drink.
Okay.
No, I got drink right here. Look.
Go. <laughs> $10. It's so small.
Honey, it's not $10. They're just doing that.
Dạ dạ rồi.
Uh-huh.
We'll go somewhere else and get it.
คือเขาเรียก250,000นะคะเขาเรียก250,000เพราะว่าเล็กๆนิดเดียวนะ กิ๊บก็เลยไม่ซื้อ250,000ก็ประมาณ10 ดอลลาร์นะ10 ดอลลาร์ก็300กว่าแต่มันเล็กมากๆเลยเดี๋ยวเล็กมากๆก็เลยกิ๊บก็เลยไม่ซื้อ
They said.
อันนี้ขนมจีนเวียดนามนะคะแล้วก็มีพวก ไส้กรอกลูกชิ้นไส้กรอกแล้วก็ เนื้อหมู อย่าง Just let me eat first. เดี๋ยวกิ๊บจะลองชิมดูก่อน คุณคะ อันนี้เรียกว่าอะไรภาษาเวียดนาม
Việt Nam bún thịt nướng.
ฮะ
Bún thịt nướng.
Bún thịt nướng.
Dạ, thịt của the pork.
อ๋อ
Nướng là barbecue.
อ๋อ
Bún là rice noodle.
อ๋อ Bún thịt nướng.
Yes. Perfect.
Bún thịt nướng คือแปลว่าขนมจีน
Bún thịt nướng ngon.
Bún thịt nướng ngon.
Ngon อร่อยไหม
Bún thịt nướng ngon แปลว่ากิน bún thịt nướng อร่อยมากอร่อยมากๆอ๋อ อันนี้อะไรนะลืมแล้ว
Bánh xèo.
มันนี่เซล
Bánh
มัน
xèo.
เซล
Yes.
Bánh xèo
Bánh xèo.
อร่อย นี่นะอันนี้คืออะไรนะแพนเค้กเวียดนามภาษาอังกฤษเรียกว่า เวียดนามแพนเค้กนะคะ Show here. โอ้อร่อยแน่ๆ I'm gonna try. จะกินดูแล้วนะว่าขนมจีนเวียดนามอร่อยไหม I try one second. Good.
อร่อย
Yeah, I like it,
Gì không?
but it little bit sweet.